กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับผม อั๋นโด้คนสู้ชีวิตพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนครับพี่น้อง รดต้นไม้พี่น้องมื้อนี้ อันนี้ดอกดาราครับผม สวนดารา ดารา ดาราธัญญาพร สบายดีเด้อพี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน เล่นน้ำยามมื้อเช้าครับผม <laughs> งามอยู่เด้ครับ ดารานี่ก็ได้ ดารา อะโวคาโด อะโวคาโด อะโวคาโดนี่เป็นหมากได้ 3 ปีแล้วครับผม ต้นใหญ่ เป็นอยู่เด้อครับ บ้านเฮาก็ได้ อะโวคาโดก็ได้ หมากใหญ่สวยงามอยู่เด้อพี่น้อง นี่มันเป็นต้นปลูกได้ 2-3 ปีแล้วพี่น้อง แต่ว่ามาตัดยอดมันนะครับ ต้นก็ได้นะ อะโวคาโด เล่นน้ำพี่น้อง มันต้นเสียงซุนเนี่ยนะพี่น้อง เสียงซุนตำน้ำพริก ใบเห็ดแจ่ว เสียงซุนผสมใส่กับผงกะหรี่ครับผม ให้น้ำครับพี่น้อง หน้าแล้งแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมันเป็นหมากเนาะครับผม น้ำก็เย็นอยู่พี่น้อง น้ำก็เย็นอยู่ นี่ครับ ต้นที่มันเป็นหมาก โอ้โห สิจับหรือบ่ครับปีนี้ ดอกดกอยู่ครับ ดอกดก แต่บ่ฮู้ว่าจะจับหรือบ่ เดี๋ยวผมซูมดอกมันให้เบิ่ง พี่น้อง ดอกดกอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิจับหรือบ่ ทุเรียน ทุเรียน ต้นทุเรียน เสียงซุน มะละกอ มะละกอกล้วยส้ม เสียงซุนงามๆ พี่น้อง อันนี้เฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวง ต้นใหญ่ยังบ่เป็นครับ อะโวคาโด ใหญ่บ่ติดทหาร นี่แหละพี่น้อง มุมที่ผมประสบอุบัติเหตุ 17 ปีแล้วพี่น้อง 17 ปีจะเข้าปีที่ 18 แล้วนี่ครับพี่น้อง นี่ละมุมนี่แหละครับผมนี่ ไฟดูดผมตกหลังคาพี่น้อง เอาโครงหลังคาหลังนี่แหละครับผม บึ้มลงเลยแหละครับผม รอดตายก็ว่าบุญแล้วครับผม กาลเวลาผ่านไปไวมากครับผม ที่เข้าปีที่ 18 แล้วพี่น้อง ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่น้อง <laughs> กระดูกสันหลังหัก ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากรับชมหน่อยเด้อครับพี่น้อง หดสวน หดสวนให้มันแล้วก่อนพี่น้อง ครับผม นี่ต้นป่าช้าเหงานะครับผม หนานเชาเว่ยนะครับผม เป็นยาสมุนไพรครับผม น้อยหน่าตัดกิ่งมันออกให้มันแตกใบให้มันสูงโพดพี่น้อง ป่าช้าเหงาหนานเชาเว่ย โอ้ ยังมีบักน้อยหน่าหลงเหลือพี่น้อง มาเบิ่งน้อยหน่าพี่น้อง ยังมีหลงเหลือเด้อครับพี่น้อง บักเขียบ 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 ตีตาแล้วบ่ หน่วยนี่โยดบ่ได้กินซ้ำพี่น้องนะ เอ้ย หล่นขวัญถิ่มซ้ำ หล่นขวัญนะครับ ขวัญขาด เอาหน่อยนี่ ครับผม คลิปนี้จบไปแค่นี้ครับผม ฝากรับชมเด้อครับพี่น้อง อั๋นโด้คนสู้ชีวิตพี่น้องนะครับ ต้นข่อย โอ้ วัว วัว วัวกลางทุ่งนาพี่น้อง มีวัวด้วยนะครับ ใส่วัว ครับผม สวัสดีครับ รดให้ฉ่ำๆ นะครับผมนะ มื้ออื่นสิขึ้นโคกอีกแล้วพี่น้อง มื้ออื่นไปสวนผักหวานครับผม วันนี้อยู่สวนดอกไม้ก่อนนะครับ น้อยหน่าก็หลายอยู่เด้อ ปลูกหลายอยู่พี่น้อง ผมคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณการรับชมกันติดตามสุขุสุขคนครับผม